<coughs> มื้อนี้พาอามี่มางุมหอยครับมื้อนี้ หอยกีบกี้ครับ หอยกีบกี้หรือหอยกาบกี้
บ่ หอยหยังก็
นี่ครับน้ำห้วยนะครับห้วยบางทรายนะครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ พาอามี่มางุมหอยครับมื้อนี้ อากาศร้อนครับ นั่นนั่นอามีล่มแล้ว น่า
เย็นเว้ย
นะครับภาพบรรยากาศสวยๆครับโขดหินนะครับย่ำ หนาแรงครับ ภาพงามครับ อยู่ห้วยบางทรายครับ นะครับงุ่มหอยนี่ครับ ก็จะเอามาเผากินอยู่นี่ครับหอยนี่ <coughs> มื้อนี้มากับอาร์มี่ครับ เป็นห้วยบางทรายครับ สถานที่เขาเจ้าที่เขาเจ้าเคยงุ่มหอยครับนี่ ไปทางใด ไป มานี่นี่ ไปตามหินนี่จับหินไปนี่ ไม่ไหวไม่ไหว <coughs> อามีมาหยังมื้อนี้นะ
มางมหอยครับ
โอ้ พาอามีมาเล่นน้ำห้วยนะครับมื้อนี้
หอนยังคิดใจ
ได้เลยครับอันนึงครับ
ได้แล้วบ่
มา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 เบิ่งเนี่ย
มา
ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วสองตัวครับหอยนี่ มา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 นี่ครับ หางมหอยหอยยังเฮ้ยเขาเจ้าอื่นอันนี้
กะปิ
เมื่อกี้
หอยกี้ครับ
หอยกี่
นี่ครับกำลังได้นี่ครับ
ปลาติโท ก้อยนี่เด้อครับเด้อ
เออ
ให้เช้าเอิ้นอยากกินน้ำบ่ครับผม
เออ <laughs> เบิ่งครับวิธีหานะครับ
เด้อเช้าเอิ้น
เห็นบ่หมด
หมวกไม่ใช่หรอวะ
ให้อามีที่ถือไว้
หมอเฮียบ่
เอามา
ฮะ โอ้ทั้งพี่เลิกใช่วะ
เห็นเลยนะ คุณเลย
ฮะ
ที่หา
มันเป็นแบบมันบ่
โอ้ยผมเห็นขุน
ฮะ
ไม่ขุน
เอาตีนเท้าเอาเบิ่ง เห็นบ่
เห็นอยู่
มาโชว์มาโชว์ครับ ได้แล้ว หอยอยู่ตาม น้ำห้วยนะครับนี่ ได้แล้วครับ
มันมีนั่นเลย
มันมีหน้ากากเนาะ มาพี่อ้าม อย่าเฮ็ดมือเปียกเด้อ น้ำขุ่นเนี่ย มันต้องหาทั้งลุ่มขึ้นไปทั้งเทิงได้ หาไล่ขึ้นไปน่ะไปเหีย อันนั้นนี่มันขุ่นทั้งแบบนี้มันบ่เห็น นี่ครับ ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว อามมาพี่อาม
วันนี้มาหาหอยนะครับ
บอกลูก
ให้กับกี้
มันอยู่ตามหรือบ่นี่โอ้
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ได้เลยครับ ยังพี่อ้าม
ฮะ
ยัง กล้องเบิ้งเออเบิ้งกล้องเออ
ทางพุ่นมัน ไปบ่ได้ทางพุ่นนะ
เป็นของเจ้า บรรยายไปนั่นไม่เลย
ฮะ
บรรยายนั่นนี่
จบ ได้อีกแล้วเด้อครับเด้อหอย วันนี้หอยใหญ่ๆ ได้อีกแล้วครับสอง
ยางมาสินี่มันยางมึงนี่ ยางมาพี่
บ่ได้ยังวะ มัน ลึก
เอาเหลือมันไงด้วย ไอ้ไงหมูยัง
ได้แล้วบ่ไอ้มอด ไอ้ยัง
สู้กล่องนี่สู้กล่องนี่
พูน ครับผมได้ได้แหละครับผม ได้ แทนไว้
ก็เกือบไปที่นี่
บ่เมา
นี่ครับ มีตัวใหญ่ครับ
ใหญ่เด้อ
หลาย
ให้บ่สิปากผู้เดียว เอานี่บ่สิ บ่เป็น เจ้าเลยบ่
ไหลถึงไม่เน่า
ไอ้มอดมาโชว์นี่โชว์กล่องนี่
นี่
หอยนี่
นี่
เออ บ่เบิดดอกซ้ำนั่นน่ะ
ได้หลายครับนี่
อิหยังอันนั้นน่ะ ว้าย เบิดแล้วบ่
มันขึ้นเทิงเนาะ
เทิงพุ่นบ่ เทิงพุ่นหรือว่าเทิงพี่
มันตก
โอ้ พาบาซิด เทิงพุ่นได้บัดนี้เฮา หาอยู่เทิง ว่ายน้ำบ่บาดนี้ เปียก เรื่องหอยเฮา
นี่ครับ <coughs> หาหอยไปกินกับตำบักหุ่งครับ <coughs> นี่แหละครับ วิธีของ คนอีสานครับ หาอยู่หากินนะครับ ก็บ่ได้แม่นว่า สิหาไปค้าไปขายนะครับ หาไปกินกับตำบักหุ่งครับหอยกี้นะครับ มันอยู่ตามซอกหินนะครับ ตามหลืบหินนี่ครับ มอดมานี่ครับหลายครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ หอยกี้นะครับ แต่ว่าคนอีสานอื่นหอยกี้นะครับนี่ ได้หลายครับ มันอยู่ตามห้วยนะครับห้วยบางทรายนะครับนี่ น้ำบ่หลายครับช่วงนี้ น้ำยังลงอยู่ครับ ปีนี้นะเบิ่งแล้วน่าจะ แห้งแล้งบ่ครับหรือแนวใด
เที่ยงยังวะ ลึกลึกได้ถัง
นี่ครับ มือไอ้มดเอามาครับ มา นี่ครับได้อีกแล้วครับ น้ำกับโบอันนั้นบันไดครับแต่ว่ามันมีตะกอนครับนี่มันมีตะขาบ อันนี้ครับแต่ว่าน้ำก็ใสอยู่นะครับนี่ ครับ หลายครับนี่ หลาย มาครับอามี่ครับมื้อนี้
ร้ายเลยครับเด้อ ร้าย
เพิ่นว่าหยุดร้องเพลงก่อนเพิ่นว่าไปหาหอยก่อนครับเพิ่นว่า
หยุดซะก่อน
อยากร้องก็ได้อยู่
ฮะ
อยากร้องก็ได้อยู่ตอนนี้
บ่
นี่ครับได้หลายครับ
หาซะก่อน เงียบ ลง มันบ่ได้เด้ลง
คนบ้านเฮานะครับคนอีสานนะครับบ่ได้อยู่ในทะเลก็ต้องอยู่ในน้ำห้วยครับ
อยู่นี่ มีแต่อยู่ในอันนั้นเนาะอยู่ หินเนาะ
อามีมายืนอยู่พี่ที่แหละ พี่ เจอกันนะ ไปยืนถามหอยในหมด ย่านน้ำนะครับเพิ่นนี่
ลึก
น้ำเลิกเพิ่นว่า
ห่วยห่วยห่วยอิหยังวะ ใจยังไปขึ้นมา โดดโดด
มันอยู่ตามหลืบหินครับหอยนี่ หอยกี่นะครับอยู่ตามหลืบหิน
เต็ม เครื่องที่นี่
เห็นเต็มก่อน
เห็นเต็ม อันนี้สักคน
มาย่างขึ้นมาใกล้หมดพี่ย่างมาผมไม่หมดพี่ ได้เลยครับ
โอ้ขึ้นสูงต้นน่ะ
ตากิน ได้ยัง
ต้มคักๆบ่ได้บ่หมดต้มแบบต้มสุกๆแล้วเฮามาแคะ เอาอันนั้นมัน
พัดบ่
<coughs> ต้มบัดนี้เฮาก็เอาออกมาเฮา เอาหอยออกมาแล้วเฮาก็ต้มปรุงนะหมดต้มปรุงแล้วเอามากินกับตำบักหุ่งนะ
แม่งยังไงนี่นะ
เนาะ
แม่งยังเนี่ยเราบ่สิ แม่งอันนี้จะต้มพุ่นน่ะ นี่หนามันนี่
พอดีเลยเข้าไปในบ้าน เลยเข้าไปในบ้านไปซื้อหมูหุ่ง ตำ
ที่สุดเปียกๆนี่ถึงไปนะ
ตัวก็ถอดกางเกงเลย เหลือแต่กางเกงในนั่งหลุด บ่มันสิเปียก
กาบหอย
ไปเรื่อย พอดีเต็ม
ดีเกิน เด้อสิ ไอ้ ยิ้มเนาะ
เป็นหยังมึงยายเนี่ย
ยิ้ม
ร่มบ่
ยิ้มเหมือนกัน
โอ้ย
ปุ่มมา
ไป ขึ้นไปเอาอยู่พุ่นน้ำตูนพุ่น
ผมว่า
อันนี้เอา
หอดบ่นะ